หันไปดูคนเกิดปีแพะ อ่าปีแพะกลับดูดูดี ตัวเพียงใช้ เออรู้สึกใช้จ่ายมากกว่าปกตินะครับ กล้าลงทุนกล้าควักก่อนที่จะลงทุนน่ะ เออนี่นี่ตัวตัวนี้เป็นตัวกระตุ้น แล้วลงทุนเกี่ยวกับอะไรลงทุนเกี่ยวกับงานบุญงานกุศลต่อเจียซิงเนี่ยกล้านะครับอันนี้แพะกล้ามากฉะนั้นหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนมีบริวารมากขึ้นประเภทมากจนกระทั่งคุณไม่รู้จักบริวารคนไหนเป็นของคุณบ้างเยอะคนเข้ามาในชะตาชีวิตแปลว่ามีคนมาช่วยงานมาก คนมาเพื่อหวัง จะเอาผลประโยชน์จากตัวคุณนะครับดังนั้นให้ ให้ระวังเรื่องของคนงาน หนึ่ง สองแต่การค้าขายกลับมีกำไรโดยไม่คาดคิดโดยไม่คาดฝันเกิดขึ้น